รถราชการก็คือรถที่ซื้อจากเงินราชการและลงทะเบียนไว้ใช้งานในราชการนะครับก็คือรถยนต์ทั่วไปนี่แหละที่เราขับกันนะเพียงแต่ว่าใช้เงินงบประมาณในการจัดซื้อเพราะฉะนั้นมันก็จะมีระเบียบนะครับของทางสำนักนายกควบคุมการใช้รถราชการ กับการใช้รถประจำตำแหน่งก็มีสองกรณี คนที่มีหน้าที่กำกับควบคุมดูแลรถ นำรถยนต์หลวงไปใช้ในทางส่วนตัวไม่ใช่ในทางราชการ มันก็จะเกิดความเสียหายเช่นการสึกหรอ ค่าน้ำมัน นะ มันต้องมีการซ่อมบำรุงมีการจ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและถ้าเกิดนำเงินหลวงไปใช้ มันก็กลับเป็นการทุจริต แต่ว่ามีการเบียดบังหรือยักยอกทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ประโยชน์เพื่อตนเองนะครับนะมันอาจจะผิดทั้งมาตราหนึ่งห้าหนึ่งนะครับหรือการ ยักยอกทรัพย์สินทางราชการหนึ่งสี่เจ็ดเบียดบังทรัพย์สินทางราชการไปใช้งานรวมทั้งผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วยครับกรณีปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตครับ ส่วนใหญ่ศาลก็ตัดสินลงโทษจำคุกนะครับแต่โทษจำคุกบางครั้งก็ให้รอ บางครั้งก็ให้จำอยู่ที่เจตนาของผู้ปฏิบัติและอยู่ที่ความเสียหายของรัฐที่เกิดขึ้นเช่นบางครั้งใช้ครั้งสองครั้ง ผิด ศาลก็อาจจะเมตตาให้รอหรือเป็นการทำผิดครั้งแรกศาลก็อาจจะรอรอการลงโทษแต่ไม่ใช่ไม่ผิดนะครับผิดแต่โทษจำอาจจะให้รออย่างเงี้ย แต่กรณีที่เกิดนำไปใช้เป็นประจำเป็นอาจินเลยทำไปโดยรู้อยู่อันนี้ศาลคงไม่เมตตาเท่าไหร่ก็ศาลก็จะลงโทษตามจริงครับ ช่องโหว่ในกรณีนี้ก็คือว่าการกำกับควบคุมดูแล เกี่ยวเรื่องการอนุมัติให้ใช้รถเพราะส่วนใหญ่คนที่มีหน้าที่อนุมัติเอง นะครับเป็นผู้ใช้รถเอง นะส่วนผู้น้อยเนี่ยถ้าจะใช้รถยนต์หลวงเนี่ยแทบไม่ได้ใช้หรอกนะครับเพราะว่าคนที่มีอำนาจอนุมัติเอารถไปใช้แล้ว อย่างเช่นท่านท้องถิ่น นายกอบตก็เอารถไปเอง นะครับนายกอบตนี่ไม่มีรถประจำตำแหน่งนะแต่ใช้รถของอบตเช่นเดียวกับรถประจำตำแหน่งเลยนะครับทำให้เวลาคนอื่นจะปฏิบัติงานจะขอใช้รถไม่มีรถแล้ว เพราะลักษณะว่าใช้ประจำตัวเลยล่ะขับไปนู่นไปนี่ไปบ้านมั่งไปงานส่วนตัวไปงานศพงานบวชงานแต่งซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวถามว่าราชการเนี่ยใช้งานสวัสดิการพวกนี้ได้ไม่ได้ แต่ต้องขออนุมัติจากผู้บัญชาเช่นไปงานศพงานแต่งงานของข้าราชการในหน่วยงานอันนี้ขอเพื่อสวัสดิการได้นะครับอ่ามันก็มีข้อยกเว้นตามกฎหมายตามระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการจัดสวัสดิการเช่นเดียวกัน ความจริงทุจริตในเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าประชาชนต้องร่วมมือกันชี้ช่องเบาะแสเข้ามาถ้าพบเห็นการกระทำความผิดนะครับ ปปช.คงจะไปห้ามไอ้คนที่มันอยากจะกระทำความผิดคงลำบาก นะครับเพราะเจตนามันจะกระทำความผิดอยู่แล้วอ่ะมันอยากจะใช้รถยนต์หลวงแบบรถส่วนตัวอยู่แล้วนะครับเราก็อาจจะต้องให้แค่ความรู้ว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องอาจจะถูกดำเนินคดีอาญาได้ซึ่งในลักษณะประเภทนี้เราก็ได้มีการบรรยายให้ความรู้กับหน่วยงานต่างๆอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่คนรู้และยังฝ่าฝืนนี่สิอันนี้มันคงห้ามไม่ได้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการปราบปรามและนะครับก็ต้องถูกตรวจสอบหรือถูกสั่งไต่สวนและชี้มูลความผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่าถ้าผู้ใดพบเห็นนะครับมีการใช้รถยนต์หลวงเช่นไปจอดที่โรงหนัง ไปจอดที่โลตัส หรือห้างสรรพสินค้าก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะมีการใช้รถยนต์หลวงเนี่ย ในทางส่วนตัวหรือเอาไปจอดที่โรงเรียนสันนิษฐานได้เลยว่าน่าจะไปรับลูกแล้วถ้าเป็นตัวเองไม่ใช่อาจารย์นะครับอย่างเช่นรถตำรวจเคยมีภาพถ่ายมาว่าไปจอดที่โรงเรียนจะว่าไปดูแลรักษาความสงบมันก็ไม่ใช่พื้นที่ชายแดนภาคใต้ นะครับน่าจะไปส่งลูกหลานนะมั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับก็ให้ประชาชนนะครับช่วยกันเฝ้าระมัดระวังและจับตามองนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อปปช.รู้ข้อมูลและลงไปบังคับ ใช้กฎหมายให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ